สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้ข่อยสิมาฉีด ข่อยได้รับวัคซีนวันแรกพี่น้อง มาเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็วัคซีนที่ข่อยรับคือไฟ Pfizer นั่นล่ะ เดี๋ยว แต่ข่อยบ่ฮู้ว่าในบริเวณที่ข่อยสิไปฉีดเนี่ย เขาสิถ่ายรูปได้บ่เด้อแต่ว่าข่อยมาเว้าให้ฟังซื่อว่ารับเข็มแรกแล้วสิมาบอกว่า bivirkning กับอีก bivirkning เป็นจั่งใดเนาะที่ว่าหลังฉีดกับขณะฉีดจั่งซี้นะ โอเคค่ะพี่น้อง ไปสติ๊กกันเลยค่ะ เข็มแรกค่ะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
อันนี้เป็นบริเวณค่ะพี่น้อง บริเวณที่เราอันนี้เป็นบริเวณจอดรถ แล้วก็ตึกนี่ที่เป็นอันที่ว่าฉีดวัคซีนนะไปอัลฟามา เนี่ยเฮาย่างตามเลยพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณจอดรถกว้างๆเนาะ เราฉีดวัคซีนข่อยได้เวลาไอ้5 โมงพี่น้อง5 โมงตอนนี้อีกประมาณ10 นาทีเฮามีเวลาอยู่ ไปเข้าไปกันค่ะพี่น้อง นี่เป็นบริเวณลานจอดรถเนาะลานจอดรถเป็นแบบนี้นี่เบิ่งลานจอดแอฟฟ้านะลานจอดรถกว้างๆสิเนาะพี่น้อง
Jeg ved ikke, hvor vores
ตอนนี้พวกเขานั่งคอยเด้อค่ะพี่น้องพวกเรานั่งคอยนะคะไป อันนี้เป็นบัตรคิวนะคะ บัตรคิวเรา เนี่ยตรงนี้ค่ะพี่น้องข่อยโดนสติ๊กข่อยโดนฉีดมาตรงนี้ แขนข่อยสิลายหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs> พอเสร็จแล้วเพิ่นก็ให้เรามาดื่มน้ำพัก15 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง ดื่มน้ำหวานซี้นะ ลูกสาวก็ดื่มพร้อม Har du filmet lidt? พี่น้อง มันอัน เลือด <laughs> เลือดออก ไออีกจับนะ
Ja, vis.
เลือดออกตรงแขนข่อยตรงโดนติ๊กอะโดนสติ๊กอะ โอเคค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ข่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากฉีดวัคซีนว่างหั้นน่ะ มันก็ ว่างหั้นข่อยเฮ็ดน้อยหนึ่งเนาะ ที่ว่าเขาบ่ให้ถ่ายรูปเนาะ เขาบ่ให้ถ่ายรูป เขาบ่ให้เผยแพร่อิหยังซี้นะ แต่ว่าข่อยถ่าย บ่ได้แอบถ่าย ข่อยก็ถ่ายแต่เฉพาะเจ้าของซี้นะพี่น้อง แล้วบัดนี้ ตอนนี้คือแบบว่า เขาให้นั่งพัก 15 นาทีเนาะ ก่อนเฮาออกมาแล้วเขาก็แนะนำ ตอนฉีดน่ะ เข้าไปเนาะ เข้าไปเขาก็บอก เขาก็ถามว่า เคยเป็นโควิดมาก่อนบ่ เคยเป็นโรคอิหยังบ่ เป็นแอลเลอร์จีบ่ อิหยังซี้นะ เขาก็สิถามเนาะ เกี่ยวกับโรคเฮา แล้วก็เคยแพ้อิหยังบ่จั่งซี้นะ ข่อยก็ตอบว่าบ่ทุกอย่าง แล้วเจ้าท้องบ่ เจ้าให้นมลูกบ่ ตอนนี้อิหยังซี้นะ คือให้นมลูกก็ มันก็บ่สมควรแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าลูกก็ได้รับนมสารอาหารจากเฮาจั่งซี้นะ บัดนี้พอ เขาก็บอกว่าผลข้างเคียงเด้อ มันสิเป็นแบบว่า มันสิเจ็บแขน แล้วเจ้าอาจสิปวดหัว อ้วก แล้วเจ้าอาจสิอิหยังล่ะ อาจจะเมื่อย เมื่อยแล้วก็บ่อยากกินข้าวอิหยังซี้นะ มันคล้ายๆว่าเขาก็บอกแนะนำผลข้างเคียงมันมาเนาะ บัดนี้ก็โอเค เฮาก็รับฟังซี้เนาะ <laughs> บ่แม่นรับฟัง เฮาก็เออเนาะ พอแต่เพิ่นก็บอกว่าบางคนก็บ่เกิดอิหยังซี้นะ บางคนก็บ่มีผลอิหยังข้างเคียงจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่ย่าข่อยน่ะ เพิ่นไปฉีด แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดไฟเซอร์เนาะ เพิ่นฉีดโมเดอร์นา เพิ่นฉีดโมเดอร์นา เพิ่นเมื่อย เพิ่นไข้ พี่น้อง เพิ่นเป็นไข้เลยเด้ เป็นไข้ นอนซมติดเตียง บ่อยากเข้าเลย เป็นมื้อจั่งซี้นะ บัดนี้ก็จั่งของน้าเล็ก จั่งของน้าเล็กกะอิหยังล่ะ ของน้าเล็กกะปวดแขนเมื่อย แบบอยากนอนอย่างเดียวจั่งซี้นะ แต่ว่าของข่อยเนี่ย ลองเบิ่งข่อยฉีดแล้วข่อยก็สิไปเที่ยวยูแลนด์ต่อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอาการสิเป็นใดเด้อ ไปเที่ยวยูแลนด์เนี่ย
Hjem til Isabella.
ไปเยี่ยมเบิ่งสิ แต่ว่าตอนนี้ข่อยมาเว้าได้ เพราะว่าข่อยเพิ่งฉีดไปบ่ถึง
Hvornår slutter du?
เดี๋ยวแป๊บนึง ข่อยมาเว้าได้เพราะว่าข่อยฉีดบ่ถึงชั่วโมงซี้แหม ข่อยเพิ่งฉีดได้ครึ่งชั่วโมงซี้นะ แล้วเดี๋ยวข่อยสิมาเว้าหลังจากอีกประมาณหลังจากนี้ประมาณ 3 ชั่วโมง เดี๋ยวข่อยสิมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อว่าอาการของข่อยเป็นใดเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านแป๊บนึงก่อนเด้อ
Jeg er træt.
เอาพี่น้อง ตอนนี้เฮาแบบ เฮากินไอติมก่อนเนาะ ตอนนี้
Og ja, og ved, ja, vi har sådan en her, men i cola, ja, og jeg skal også spise den her i cola.
โอเค ตอนนี้ข่อยรู้สึกว่าปวดแขนขึ้นมาหน่อยๆเนาะ กินไอติมแป๊บนึงพี่น้อง
Jeg kan ikke få den op.
โอ้ยพี่น้อง ข่อยสิบอกว่า เห็นบ่ ฮอยฉีดน่ะ ฮอยฉีด เห็นบ่ ฮอยสต๊อกแขนข่อยมันสิเป็นอัน มันบ่แม่นแอลเลอร์จีเด้อ มันเป็นตั้งแต่ข่อยคลอดลูกอะ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นอันสีดำ มันเป็นรอยสติ๊กอะ โอเคค่ะ ไป ตอนนี้พี่น้อง ฮอดประมาณ 2 ชั่วโมงละ ได้ 2 ชั่วโมงละ ตอนนี้คือข่อยก็บ่ทันมีอาการอิหยังเนาะ บ่ทันมีอาการข้างเคียงอิหยัง แค่แบบว่าสั่นหิวข้าวซื่อๆ จั่งซี้นะ บ่ทันได้มีอาการที่ว่ามันออกผลข้างเคียงที่เขาว่าปวดหัวอิหยังซี้นะ แต่คือข่อยสั่น ข่อยหิวข้าว ข่อยก็เลยบ่ทันได้มีผลข้างเคียงอิหยัง ก็โอเค ปกติดีค่ะพี่น้อง ปลอดภัย ปลอดภัยไร้กังวลเนาะ อันวัคซีนเข็มแรกของข่อย แล้วก็สิมีเข็มที่สองต่อไป เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเข็มที่สองให้เบิ่งเด้อว่าจั่งใด สิเว้าให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าอาการเป็นใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านมาได้เกือบ 2 ชั่วโมง ยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าลองเบิ่งมื้ออื่นเด้อว่าสิเป็นใดเด้อ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะ โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้คืออาการข่อยมันแบบว่า มันฮ้อนๆ หนาวๆ แหม เกิดอาการคือจั่งสิคลื่นไส้เนี่ย แต่หังบ่ได้เป็นอิหยังแฮงซี้นะ แต่ว่าคลื่นไส้เล็กน้อย คือสิบ่อ้วกดอกเนาะ คลื่นไส้แบบปวดท้องซี้แหมพี่น้อง ปวดท้องนิดหน่อย แต่ว่าใจเต้นน้อยๆ แต่ก็บ่มีอิหยัง บ่มีอาการอิหยัง แต่ว่าก็บ่ได้เมื่อย บ่ได้อิหยัง คือแบบ คือข่อยกินกาแฟนำก็บ่จักบ่นี่ กาแฟมันบีบหัวใจบ่ แต่ว่าก็ถ้าเกิดผู้ใดแบบว่าย้านบ่ฉีดก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง สามารถเทสได้จั่งซี้นะ เทส ก็อิหยังล่ะ ไอ้โคโรนาเทสตลอดจั่งซี้นะ แต่ว่า น่ะเห็นบ่พี่น้อง ข่อยวิน ข่อยวินหัว แต่ก็ได้อยู่ ข่อยอยู่ข้างเทิง มีแขกอยู่ข้างล่าง มีแขกอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าก็ถือว่า อ่ะ โอเค พี่น้องได้ แต่ว่ามันแค่ร้อนๆ หนาวๆ แค่หวังว่าข่อยคือสิบ่เป็นไข้เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าอาการข้างเคียงอาจสิเป็นไข้ แล้วก็เมื่อยซี้นะ เมื่อยแล้วก็อ้วก แต่ว่าตอนนี้ข่อยดื่มกาแฟเข้าไป ข่อยรู้สึกว่าข่อยคือสิปวดไส้อ้วกจั่งซี้นะ คืออาจสิเป็นจากกาแฟข่อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆ เนาะ เข็มแรก เข็มที่สองเป็นใดเนาะ เข็มที่สองอีกประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เข็มแรก โอเคค่ะ ตอนนี้เดินทางไปเที่ยวอันยูแลนด์ก่อนเด้อ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย พี่น้อง ข่อยวินหัว วินหัว วินหัว วินหัวตลอดเลยเนี่ย มันคือจั่งสิคลื่นไส้เลยดอก แต่ว่าก็ถือว่า ไปเที่ยวกันบัดนี้ ไปเที่ยว เดี๋ยวสิถ่ายตอนไปเที่ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ไปกับแม่มนก่อน โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไฮไฮ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.